สวัสดีค่ะ ตุ๊กนะคะจาก Project PRO ค่ะ วันนี้ค่ะตุ๊กจะมาแนะนำโปรเจคเตอร์ตัวหนึ่งให้ทุกคนรู้จัก โดยส่วนตัวแล้วตุ๊กเห็นมันครั้งแรกนะ ตุ๊กรู้สึกแบบชอบมันมากเลย และยิ่งได้ลองเล่นรู้สึกประทับใจค่ะ ตัวนี้ค่ะมาขนาดเล็กแบบนี้ Acer C250i ที่มาได้เล็กเท่านี้เอง 1 ถุงสามารถพกพาไปดูบ้านเพื่อนได้ ถ้าพ้นช่วงกักตัวนะ รับรองว่าตัวนี้ตุ๊กไปดูบ้านเพื่อนรวมตัวกันได้สนุกเลย แต่ตอนนี้นะคะช่วงกักตัวเรามาทำบ้านเราให้เป็น home theater กันดีกว่า เพียงแค่ตัวนี้มีสาย power ตามตัวเครื่องของเราที่ดีไซน์นะคะ ต้องบอกว่าแปลกใหม่มากค่ะ จะออกจากแปลกตากันนิดนึงด้วยกับโปรเจคเตอร์ที่ไม่ค่อยมีใครทำดีไซน์นี้เนาะ ตัวนี้ Acer มามี power มีรีโมท ที่สำคัญมีแค่โทรศัพท์แค่นั้น เรา mirror จอค่ะ จากตัวมือถือนะ ขึ้นภาพกันได้เลย ฉายภาพกันได้เลยค่ะ ตัวลำโพงนะคะจะมาในส่วนของ JBL ค่ะ ระบบเสียงที่ดีมาก ส่วนตัวความละเอียดของภาพ มาพร้อมกับคุณสมบัติ Full HD กันเลยทีเดียว ช่องเสียบสายนะคะจะมีสาย HDMI แล้วก็ Micro SD ค่ะ ซึ่งพวกนี้นะ มันทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องแพงๆ เครื่องใหญ่ๆ หรือเครื่องจีนถูกๆ ที่ไม่มีการรับประกันนะคะ แต่ตัวนี้ความละเอียดสูง พกพาง่าย เชื่อมต่อง่าย มี dongle อ๋อตุ๊กลืมบอกนะ มันมี dongle Wi-Fi ให้ด้วย มันมีมาเลยนะในกล่องอ่ะ Wi-Fi kit ก็คือเราสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลย มีแบตในตัวค่ะ สามารถพกพาไปแล้วก็ดูหนังจาก Netflix กันได้เลย อย่างที่บอกมาแล้วไม่เคยทำให้ผิดหวัง รับประกันตัวเครื่อง 2 ปีใช่ไหม รับประกันหลอดภาพ 1 ปีหรือ 1,000 ชั่วโมงอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน แต่หลักๆนะ ตัวราคาตัวนี้มันเริ่มที่ 14,900 แต่ถ้าลูกค้าติดต่อเรามาตามช่องทางนี้ค่ะ หรือ add ไลน์มาเลย ตุ๊กรับรองว่าราคาที่ตุ๊กและทีมงานให้ลูกค้านั้นไม่ผิดหวังแน่นอน มีราคาดีๆรอลูกค้าอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตุ๊กขอลาไปก่อนค่ะ แล้วถ้าตุ๊กมีโปรโมชั่นดีๆ หรือสินค้าดีๆนะคะ จาก Projector Pro by The Infinity Grand ตุ๊กจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันนะคะ